สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลูกค้าติดต่ออะไรคะ
จะมาดูประกันเดินทางต่างประเทศให้ลูกหน่อยอะค่ะ
ประกันภัยการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้อ่าลูกอายุเท่าไหร่คะ
อ่าสิบขวบค่ะ
สิบขวบนะคะ เดี๋ยวรบกวนขอเป็นบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของน้องนะคะ
อ่าเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ
ค่ะ
ชื่อภัคพรเกศสิรินะคะมีเลขที่ใบอนุญาตประกันวินาศภัย
ค่ะ
เลขที่ห้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าเก้าห้านะคะ
ค่ะ
ของประกันการเดินทางของธนาคารกรุงไทยอะค่ะ จะมีให้บริการอยู่สามบริษัทนะคะก็จะเป็นบริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัย
ค่ะ
ทิพยประกันภัย แล้วก็กรุงไทยแอกซ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วัตถุประสงค์ของลูกค้าเนี่ยค่ะ การอ่าคุ้มครองการเดินทางของลูกค้าเดี๋ยวขอแนะนำทั้งสามบริษัทคร่าวๆนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ
ค่ะ ค่ะน้องเขาเดินทางไปวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะกลับถึงเมืองยี่สิบเจ็ดเดือนตุลากลับถึงเมืองไทยวันที่สิบสองพฤศจิกาอันเนี้ยคือเราทำไว้ก่อนได้แล้วแต่ระบุวันที่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณ อ่าสิบเจ็ดวันนะคะ
สิบเจ็ดวัน ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้ลูกค้าทำแบบสอบถามความต้องการซื้อประกันวินาศภัยก่อนนะคะ
ค่ะอ่าอันนี้พี่กรอกเลยเนาะ
ค่ะทำแบบสอบถามแทนน้องได้เลย
ค่ะ โอเคแล้วก็เซ็นชื่อได้เลยนะคะเซ็นชื่อค่ะ
ค่ะเซ็นชื่อด้านล่างนะคะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เนื่องจากอันนี้น้องยังเป็นผู้เยาว์อยู่อะค่ะ ธนาคารกรุงไทยนะคะจะมีนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ข้อมูลที่ธนาคารเก็บรวบรวมวันนี้จะอ่าเพื่อเป็นแสดงความโปร่งใสของธนาคารนะคะ วันนี้ข้อมูลทุกอย่างจะไม่นำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะคะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะก็คือ
เดี๋ยวรบกวนคุณ
อันนี้ใช่ไหมคะนโยบายความเป็นส่วนตัวนะคะ
ใช่ ค่ะ
โอเค อ่ะ ตามนี้เนาะ โอ้มันเยอะมากเลยเดี๋ยวพี่ ต้องมีเซ็นอะไรไหมคะตรงนี้
ค่ะจะมีเป็นหนังสือให้ความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้
อ๋อ อ๋อ
ข้อมูลและเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มสำหรับผู้เยาว์นะคะที่อายุต่ำกว่า
อ๋อ ค่ะ
สิบห้า ปี
อ๋อผู้ปกครองเซ็นได้
ผู้ปกครองเซ็นแทนได้ค่ะ
ค่ะค่ะโอเค ชื่อนามสกุลบิดามารดา ผู้เข้ามาผู้เยาว์โอเค อ่าพี่ติ๊กหมดแล้วค่ะเซ็นชื่อได้เลยใช่ไหมคะ
เซ็นชื่อได้เลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้จะเป็นของทิพยประกันภัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะประกันการเดินทางของทิพยประกันภัยอะค่ะความคุ้มครองสำหรับเด็กอายุ สิบ ปีนะคะความคุ้มครองสูงสุดจะอยู่ที่ทุนหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ค่ารักษาจะได้อ่าเจ็บป่วยก็คือไม่เกินสามล้านบาท
ก็คือตามตารางนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเปรียบเทียบกันกับ เค พี ไอ นะคะ
ค่ะ อันนี้อันนี้ถ้าเกิดสมมติดูตารางวันที่เดินทางอยู่ในช่วงสิบเจ็ดวัน
เจ็ดวันจะอยู่ที่สอง
จ่ายอยู่ที่สองพันกับหกสิบบาท
สองพัน ใช่ค่ะ
การคุ้มครองอยู่ที่หนึ่งล้านห้า
หนึ่งล้านห้าแสนค่ะ
อ่าเดี๋ยวลองดูอีกของ
ถ้าเปรียบเทียบทุนของเด็กอายุ สิบ ปี ถ้าเป็นของกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยค่ะ
อันนี้ ค่ะ ค่ะ
จะอยู่ในเรทสูงสุดจะอยู่ในเรทหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านเรทสูงสุดหนึ่งล้านเดินทางช่วงระยะเวลาเดินทางสิบห้าถึงยี่สิบวันจ่ายที่พันห้าแปดสิบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุ้มครองอยู่ที่หนึ่งล้านค่ะเดี๋ยว
ทุนประกัน
อีกบริษัทเป็นของบริษัทอะไร
ของกรุงไทยแอคซ่าค่ะกรุงไทยแอคซ่าความคุ้มครองสำหรับเด็กอายุ
กรุงไทย
สิบ ปี ถ้า
ค่ะ
แผนสูงสุดจะเป็นแผนแพลตินัม
แพลตินัมค่ะ
ทุน สาม ล้าน ส่วนค่ารักษาก็คือ ทุน สอง ล้าน
อ๋อโอ
ทุนเสียชีวิตสาม
้
ล้าน
อันนี้ให้เยอะกว่าเดี๋ยวดูค่าเบี้ยมันเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ดูค่าเบี้ย
ตัวนี้ให้เยอะ ค่าเบี้ยยี่สิบเอ็ด วัน เออ สิบเจ็ด วันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาท
อ๋อ อันนี้ พี่จะดูสองอย่างนะการคุ้มครองกับค่าเบี้ย
ค่ะ
อันนี้มาเปรียบเทียบดูแล้วสามบริษัท ของทิพยประกันภัยคุ้มครองที่ล้านห้าจ่ายอยู่ที่ จ่ายอยู่ที่ สองพันกับหกสิบ
สองพันหกสิบบาท
ถ้ากรุงเทพประกันภัย
ทุนหนึ่งล้าน
คุ้มครองส่งเอ่อคุ้มครองเท่าไหร่นะหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านค่าเบี้ยอยู่ที่พันห้าแปดสิบแต่ได้ล้านเดียวค่าเบี้ยถูกคุ้มครองน้อยเดี๋ยวลองดูของแอคซ่า แอคซ่าของแพลตินัมคุ้มครองสามล้านใช่ไหมคะ
สามล้านค่ะใช่ค่ะ
สามล้านค่าเบี้ยตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งเจ็ด
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
เก้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
ค่ะ
เออ น่าจะตัวนี้น่าจะคุ้มสุดเนาะเป็นของแพลทินัมกรุงไทยแอคซ่า
ได้
นะ เอาเอาตกลงเป็นของอันเนี้ยน่าน่าจะ work สุดเพราะคุ้มครองเยอะสุดค่าเบี้ยก็อยู่ในในในระดับที่รับได้
ค่ะ
ไออันหนึ่งค่าเบี้ยถูกก็คุ้มครองน้อยอีกอันก็คุ้มครองน้อยค่าเบี้ยแพงโอเคนั้นเดี๋ยวพี่เลือกเป็นของแอคซ่าแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขออธิบายผลประโยชน์เงื่อนไขและข้อยกเว้นของผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวลูกค้าดูไปพร้อมกันนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
แผนที่ลูกค้าเลือกแผนแพลตินัมนะคะ
ค่ะ
จะคุ้มครองการเสียชีวิตและการสูญเสียอวัยวะสายตาหรือการทุพพลภาพสิ้นเชิงค่ะถาวรเนื่องจากอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุ้มครองอยู่ที่สามล้านบาทส่วนค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยจะคุ้มครองสูงสุดอยู่ที่สองล้านบาทนะคะ
อืม อ๋อ
ส่วนมีอ่าถ้ามีการพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลกรณีผู้ป่วยในนะคะอันเนื่องมาจากการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีชดเชยให้หนึ่งพันบาทต่อวัน
อ่าเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงการไปอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ก็กังวลอีกเรื่องหนึ่งโควิด โควิดเขาคุ้มครองไหม
ถ้าโควิดอันนี้ทุกกรณีเลยถ้าเป็นอาการเจ็บป่วย
แล้วต้องพักรักษาโรงพยาบาลอันนี้
ถ้าไปถ้าไปติดที่นู่นนะคะก็คือคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
ตามวงเงินที่
ตามวงเงินก็คือก็คือถ้าเกิดเราเจ็บป่วย
ไม่เกินสองล้าน
แล้วเข้าพักโรงพยาบาลก็คืออยู่ในในหัวข้อนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นไปก่อนอันนี้จะไม่คุ้มครอง
อ่าแต่คิดว่าเวลาก่อนเดินทางต้องตรวจอยู่แล้วแหละนะแต่นี้กังวลช่วงสิบกว่าวันที่ไปอยู่ที่นู่นกลัวไปติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจ็บป่วยถ้ามีการรักษาภายในก็คือเขาคุ้มครองอยู่แล้วถูกไหมตามตามตามนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีการคุ้มครองการเคลื่อนย้ายเพื่อรักษาพยาบาลฉุกเฉินนะคะกลับประเทศอันนี้จะคุ้มครองอยู่ที่ทุนสามล้านบาทนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการส่งศพ อ่าหรืออัฐิกลับประเทศก็คุ้มครองอยู่ที่สามล้านบาทเหมือนกันค่ะ
อ่า จ้ะ
อ่าคุ้มครองความรับผิดตามกฎหมายต่อบุคคลภายนอกอยู่ที่สองล้านนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะคุ้มครองการไปเยี่ยมผู้เอาประกันกรณีที่ผู้เอาประกันนะคะเป็นผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลติดต่อกันเกินเจ็ดวันจะมีอ่าเป็นตั๋วเครื่องบิน อ่าขาไปขากลับชั้น
อ๋อ
Economy Class ให้นะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็คือ จะได้เฉพาะบุคคลที่เป็นคนในครอบครัวนะคะ
อืม
แล้วก็ อ่าคุ้มครองการส่งผู้เยาว์เพื่อเดินทางกลับประเทศนะคะก็คือจะเป็นตั๋วขาเดียว
ค่ะ ค่ะก็คือกลับมา
ค่ะ ชั้น Economy Class ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็คุ้มครองการถูกยกเลิกการเดินทางอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ
ค่ะ
คุ้มครองการล่าช้าในการเดินทางอ่ ชั่วโมงแปดทุกๆแปดชั่วโมงคุ้มครอง หนึ่งพัน
อืม
สูงสุดไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ
อืม
แล้วก็คุ้มครองการพลาดการเดินทางเที่ยวบินค่ะเหมือนกันทุกๆแปดชั่วโมง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สามหมื่น ไม่เกิน
ค่ะ
ห้าพัน บาท
ค่ะ
ค่ะแล้วก็คุ้มครองการลดจำนวนวันเดินทางนะคะวงเงินอยู่ที่ สามหมื่น บาท
ค่ะ
ค่ะคุ้มครองการล่าช้าของกระเป๋าเดินทางทุกแปดชั่วโมง หนึ่งพัน บาทนะคะวงเงินไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะคุ้มครองผลประโยชน์การขยายระยะเวลาโดยอัตโนมัตินะคะสูงสุดไม่เกินสิบห้าวันนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็คุ้มครองการสูญหายของกระเป๋าเดินทางและทรัพย์สินนะคะ
ค่ะ
การขนส่งการเคลื่อนย้ายของพนักงานโรงแรมตัวกระเป๋าอะค่ะหรืออาจจะเกิดจากการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์อันนี้คุ้มครองอยู่ที่
ค่ะ อ่าค่ะ
ห้าหมื่น บาทนะคะ
อ๋อคุ้มครองให้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมค่ะห้าหมื่น
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีการคุ้มครองเสียหายในเรื่องของเงินสดหรือเช็คเดินทางนะคะที่เกิดจากการถูกปล้นทรัพย์หรือชิงทรัพย์อยู่ที่ไม่เกิน
อ่า
ห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็คุ้มครองการสูญหายของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเช่นพาสปอร์ตนะคะอันนี้จะคุ้มครองในกรณีถูกชิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์เหมือนกันไม่เกิน ห้าพัน บาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนเอกสารตัวนี้นะคะจะเป็นเอกสารที่ใช้สำหรับทำความเข้าใจเท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกรมธรรม์ประกันภัยนะคะส่วนเงื่อนไขความคุ้มครองและการรับประกันภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแผนที่ลูกค้าเลือกนะคะจะคุ้มครองตั้งแต่บุคคลที่มีอายุหนึ่งปีถึงเจ็ดสิบปีนะคะ
ค่ะ
เงื่อนไขความคุ้มครองของกรมธรรม์นะคะถ้าเป็นรายปีจะสูงสุดไม่เกินเก้าสิบวันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเดินทางติดต่อกันในแต่ละครั้งก็คือไม่เกินเก้าสิบวัน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เราใช้แค่ช่วงสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดตามค่าเบี้ยเนาะที่ที่เลือกเอาไว้
ได้ ค่ะแล้วก็ผู้ขอเอาประกันภัยจะต้องเริ่มต้นเดินทางจากประเทศไทยเท่านั้นแล้วก็สิ้นสุดการเดินทางที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ขอเอาประกันภัยค่ะไม่สามารถเอาประกันภัยภายใต้กรมธรรม์อื่นได้ก็คือต้องมีฉบับเดียวนะคะ
ค่ะ
ผู้เอาผู้เอาประกันภัยอะค่ะจะต้องซื้อประกันภัยก่อนการเดินทางเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
บริษัทจะไม่คุ้มครองความเสียหายใดๆที่สามารถคาดการณ์ไว้ได้ก่อนก่อนที่จะซื้อประกัน
ค่ะ
ค่ะส่วนกรมธรรม์นะคะจะไม่คุ้มครองการเดินทางไปประเทศหรือผ่านประเทศต่อไปนี้นะคะก็จะมีเกาหลีเหนือคิวบาไครเมีย
ค่ะ ค่ะ
ซีเรียเบลารุสเนเนปาลนะคะแล้วก็อิหร่านแล้วก็จะไม่คุ้มครองประเทศที่ถูกการคว่ำบาตรจากสหประชาชาติหรือสหรัฐอเมริกาและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สหภาพยุโรปนะคะ
ค่ะ ก็คงไม่ได้ไปไหนหรอกเขาเดินทางไปอเมริกาช่วงประมาณเนี้ยแล้วเขาก็กลับคิดว่าไม่นอกเส้นทางไป
ค่ะ
<laughs> ไปกับทางโรงเรียน
<laughs> ค่ะ แล้วก็กรมธรรม์จะไม่คุ้มครองสภาพที่เป็นไปก่อนที่เราจะเดินทางหรือเอาประกันนะคะ
อ่า ค่ะ
เงื่อนไขทุกอย่างจะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ
ค่ะ
ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจก่อนการตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะรับประกันภัยโดยบริษัทกรุงไทยแอกซ่านะคะ
ค่ะ
ธนาคารเป็นเพียงนายหน้าประกันวินาศภัย ผู้ชี้ช่องทางให้ทำประกันวินาศภัยเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ส่วนค่าเบี้ยการเดินทาง อ่า สิบเจ็ด วันนะคะ จะอยู่ที่แผนแพลทินัมจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อ อ่า ขอโทษค่ะ ช่องทางการชำระเบี้ยนะคะ ลูกค้าจะชำระเป็นเงินสดหรือตัดบัญชีก็ได้
ค่ะ
หรือจะตัดเป็นบัตร เค ที ซี ก็ได้
อ่าจ่ายเป็นเงินสดเลยค่ะ
ได้ค่ะ ช่องทางการติดต่อของธนาคารกรุงไทยนะคะ เบอร์ติดต่อ call center จะเป็น ศูนย์สอง หนึ่งเจ็ด ตัวค่ะส่วนอีเมลจะอยู่ด้านนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
call dot call center at sign กรุงไทย dot com นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ เลขที่ สามสิบห้า สุขุมวิทนะคะคลองเตยเหนือเขตทวี
ค่ะ
เขตวัฒนากรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนการติดต่อของบริษัท แอกซ่า ประกันภัยนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งแปดแปด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ
ค่ะ
อีเมลจะเป็น แอกซ่าไทย at sign แอกซ่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ
ค่ะ
ที่อยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหกแปด ทับหกเจ็ด อาคารลุมพินีทาวเวอร์ ชั้น ยี่สิบสาม ถนนพระรามสี่แขวงทุ่งมหาเมฆ
ค่ะ
เขตสาทรกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ส่วนการแจ้งเคลมการเดินทางนะคะ
ค่ะ
แจ้งผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ แจ้งผ่านเว็บไซต์ แอกซ่า ก็ได้ค่ะ
ค่ะก็คืออันนี้
เว็บไซต์แอกซ่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือจะส่งเอกสารไปที่อีเมล
ค่ะ
แอกซ่าไทย แอท ไซน์ แอกซ่า ดอท ซีโอ
ค่ะ
ดอท ที เอช ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกส่งเอกสารเองนะคะ สามารถจะส่งผ่านทาง ขอโทษนะคะ จะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกส่งทางอีเมล
ค่ะ
ค่ะ ก็คือตามวันเวลาทำการที่ปรที่ปรากฏอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ หรือจะแจ้งเคลมผ่านทางโทรศัพท์ call center hotline ได้ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งแปดแปด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออธิบายข้อยกเว้นทั่วไปของ
ค่ะ
การประกันภัยนะคะ
ค่ะ
ตัวกรมธรรม์นะคะจะไม่คุ้มครองในกรณีการฆ่าตัวตายหรือการพยายามฆ่าตัวตายนะคะ
ค่ะ
และไม่คุ้มครองกรณีการใช้ยาเกินขนาดมากกว่าที่แพทย์สั่ง
ค่ะ
แล้วก็จะไม่คุ้มครองการบาดเจ็บของผู้เอาประกันภัยในขณะที่อยู่ภายใต้ฤทธิ์สุราหรือยาเสพติดนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่คุ้มครองกรณีที่อยู่ในสงคราม การก่อการร้าย
ค่ะ
ค่ะ ไม่คุ้มครองกรณีที่มีการแผ่รังสีหรือ เกิดจากกัมมันตภาพรังสีหรือระเบิดนิวเคลียร์นะคะ
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ ขณะที่ผู้เอาประกันภัยอะค่ะ อ่า อันนี้แจ้งเป็นข้อยกเว้นไว้เฉยๆนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ถ้าเป็น อ่า เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ หรืออาสาสมัครที่เข้าไปปฏิบัติอยู่ในสงครามอะค่ะ อันนี้จะไม่คุ้มครองจนกว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วสามสิบวัน
อ๋อค่ะ น้องคงจะไม่ได้อยู่ในข้อหก <laughs> ยังเด็กอยู่
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ จะไม่คุ้มครองกรณีที่ อ่า เข้าร่วมการทะเลาะวิวาท
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะไม่คุ้มครองกรณีที่ อ่า อยู่ในประเทศหรืออาณาเขตที่ยกเว้นตามที่แจ้ง
อืม
ข้างต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ไม่คุ้มครองกรณีที่เกิด กรณีที่เหตุเกิดขึ้นในแท่นขุดเจาะน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
หรือเหมืองแร่ใต้ดิน
ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะไม่คุ้มครอง
อ๋อ ก็อันนี้เอ่อผู้เอาประกันก็คือเซ็นชื่อเขียนชื่อน้องใช่ไหมหรือว่ายังไงคะ
เขียนเป็นชื่อคุณแม่แล้ววงเล็บแทนได้เลยค่ะเพราะน้องยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ อ่าโอเคเดี๋ยวพี่เซ็นชื่อตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นใบคำขอเอาประกันค่ะ เดี๋ยวลูกค้าตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ก็เป็นแพลตตินัมเนาะแพลตตินัมที่อยู่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดผู้รับผลประโยชน์ก็เป็นคุณแม่นะคะ
ค่ะ
อ่าก็อันนี้ยินยอมเปิดเผยข้อมูลยินยอมเซ็นชื่อได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าอ่าอ่านรายละเอียดในใบคำขอเรียบร้อยแล้วนะคะลงนามด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
อ่าไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าบางบางข้อมันเกิดความรุนแรงที่บอกแต่ว่าน้องยังเด็กคิดว่าไม่น่าจะไปอยู่ตรงนั้นแต่ที่ทำเอาไว้เพราะว่ากลัวเรื่องการเดินทางขึ้นเครื่องบินอะไรไว้เดี๋ยวเผื่ออุบิเหตุอะไรที่ต่างประเทศ
ใช่ค่ะทำไว้ดีแล้ว
คุณบางทีคุณแม่ไปดูไม่ได้ก็ให้ตรงนี้เขาดูแลนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่จ่ายเป็นเงินสดเลยค่ะ
แล้วก็ เป็นเงินสดนะคะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาท
โอเค ก็กรมธรรม์ได้วันนี้เลยไหม
ได้วันนี้เลยค่ะ
ค่ะ เอ่อวันที่เดี๋ยวพี่ต้องกรอกไปว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดพอเอ่อตคเดี๋ยวน้องนับจดไว้เนี่ยยี่สิบเจ็ดตุลา
ยี่สิบเจ็ดตุลานะคะ
กลับวันที่สิบสองพฤศจิกา
ได้ค่ะ รวมทั้งหมดเป็น สิบเจ็ด วันนะคะ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ อันนี้อ่าตัวกรมธรรม์จะส่งให้ในอีเมลของลูกค้าด้วยนะคะส่วนอันนี้หนูปริ้นให้ด้วยเป็นตารางกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านด้านหลังจะเป็นใบเสร็จรับเงินนะคะตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อมาแล้วในอีเมล
เชิญหมายเลข
ค่ะ
อ่าและอันนี้อันนี้มันจะเหมือนกันกับใน
หนึ่งร้อยสิบแปด
เหมือนกัน
อีเมล
ที่ช่อง
เลยใช่
นะคะ
บริการ
ค่ะ
เจ็ดค่ะ เชิญหมายเลขเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดที่ช่องบริการเจ็ดค่ะ
เริ่มต้นโอเคถูกต้องสิ้นสุดถูกต้อง สิบเจ็ดวันประเทศอเมริกาตึ๊ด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 อ๋ออันนี้ใบเสร็จรับเงินนะคะ
อันนี้ใบเสร็จ ค่ะ
อันนี้ให้พี่เลยเนาะใบเสร็จรับเงิน
ให้เลยค่ะ
ในเมลมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
มีใช่ค่ะ
อันนี้ใบแจ้ง
มีใบแจ้งการชำระค่ะ
อ๋อก็มีทั้งหมดเป็นกรมธรรม์รายละเอียดในนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใบเสร็จแล้วก็ใบแจ้งหนี้อันนี้ก็คือเริ่มคุ้มครองก็ตามที่ระบุตามนี้นะคะ
ตามวันเดินทางเลยใช่ค่ะ
แล้วก็คือเวลาตามนี้เลยนะคะที่ออก
ใช่ค่ะ สิ้นสุดการคุ้มครองจะอยู่ที่ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของ
อ๋อ
วันเดินทางกลับ
ที่สุดอ่าค่ะโอเคเดี๋ยวดูก่อนนะวันเดือนปีเกิดตึ๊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 ดถูกต้องชื่อนามสกุลถูกเออโอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็ให้น้องเขาพกติดตัวไปด้วยไหมหรือว่า
ได้ค่ะพกติดตัวไปด้วยหรือจะส่งเป็นไฟล์อีเมลไปก็ได้ค่ะ
อยู่ อ่าได้โอเคขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ